สวัสดีค่ะ วิถีกะเทยแก่นะคะ ตอนนี้มาอยู่ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครนะคะ ตอนนี้เขามีงานนิทรรศการนะคะตัวใหม่นะคะ ก็คือเซรามิกแห่งแหลมทองและดินแดนอุทิศอุทัยนะคะ อันนี้จะจัดไปจนถึงวันที่ 14 ธันวาเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็มาให้ตั้งแต่เนิ่นๆนะคะ มาดูกันตั้งแต่เนิ่นๆ ข้างในไม่ให้ถ่ายวิดีโอนะคะ ถ่ายได้แต่รูปนะเดี๋ยวจะ ถ่ายเป็นรูปไปให้นะจ๊ะ พามาดูแล้วนะจ๊ะถึงแม้จะเข้าไปแบบถ่ายวิดีโออะไรไม่ได้ก็ตามด้านในนะคะ เข้ามาดูเอง นะคะ อยากรู้ว่ามันเป็นยังไงนะคะ ก็เข้ามาดูเอง นิทรรศการแบบนี้จะมีหมุนเวียนมาบ่อยๆนะคะ อยู่ที่พระที่นั่ง ศิวโมกพิมานนะคะ อยู่ด้านหน้าเลยนะคะ ปกติอันนี้เขาจะแสดงประวัติศาสตร์ไทยนะคะ อันนี้ตอนนี้ พระที่นั่งที่เป็นวังหน้าตรงนี้นะคะพระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์ตอนนี้กำลังซ่อมแซมอยู่นะคะ ปิดซ่อมแซมอยู่ นะคะ เพราะฉะนั้นก็เลย ยังไม่ถ่ายให้ดูนะว่าเป็นยังไงค่ะ รอเขาเสร็จก่อนค่ะ แล้วเราจะเข้าไปสู่จุดที่2นะคะ ซึ่งเขาจะมีจุด checkpoint อีกก็คือพระตำหนักแดงนะคะทำใหม่เหมือนกันนะคะ อันนี้มาตามที่สัญญาไว้ที่เคยพา มาพิพิธภัณฑ์ตอนกลางคืน นะคะ
ขอบคุณครับผม
นะคะ ก็ อันนี้เขาปรับปรุงใหม่เหมือนกันนะคะทำใหม่ด้านในแล้วเรียบร้อยนะคะ ขอโทษนะคะพอดีข้างในเขาไม่ให้ถ่ายจริงๆนะเขาไม่ให้ถ่ายวิดีโอนะคะ ดูเป็นรูปไปแล้วกัน <laughs> นะคะ คนโดยปกติอาจจะชอบแบบเดินแค่ข้างในตรงเนี้ยแล้วก็จบ นะคะแล้วก็เดินออกนะคะแต่ความจริงแล้วอะ ข้างในอะมีอีกนะคะมันมีตึกอีกนะคะ มันเยอะมีเยอะมากมีตึก เยอะมากแล้วมีของให้ดูเยอะมากนะคะ อย่างเช่นตึกนี้นะคะตึกมหาสุรสิงหนาถนะคะ ไปค่ะ ในอาคาร มหาสุรสิงหนาถนะคะ ก็จะบอกเล่าเรื่องราวนะคะ ตั้งแต่สมัย ก่อนประวัติศาสตร์นะคะ เรื่อยมานะคะ ไล่มาเรื่อยๆนะคะ มาตั้งแต่ทวารวดีลพบุรีนะคะ แล้วก็ศรีวิชัยนะคะ แล้วก็มันจะไปต่อกับอีกอาคารหนึ่งนะคะ นั่นคืออาคารประภาสพิพิธภัณฑ์ นะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะพาไปดู จ้ะ เธอจะเห็นไหมว่า ขออนุญาตนะคะ ตึก มหาสุรสิงหนาถเนี่ยมีหลาย ๆ อย่างที่เราคุ้นเคยคุ้นตาเนาะนะคะ ไม่ว่าจะเป็น รูปปั้นธรรมจักรกับกวางหมอบ นะคะ ศิลปะสมัยทวารวดี นะคะ พระพุทธรูปปางนาคปรกนะคะ ทรงเครื่องอย่างกษัตริย์เขมรศิลปะสมัยลพบุรีนะคะ หรือว่าจะเป็นพระโพธิสัตว์ปัทมาปาณี หรือว่าพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร นะคะ อันนั้นก็คือ เป็นศิลปะสมัยศรีวิชัยค่ะ ก็คือเราคุ้นตากันดีอยู่แล้ว นะคะ ในหลาย ๆ อย่างเลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาต่อกันอีกตึกหนึ่งนะคะ ตึกประภาสพิพิธภัณฑ์นั่นเองนะคะมา ตอนนี้มาอยู่ที่หออนุสรณ์เจ้าพระยายมราชนะคะ อยู่ด้านหลังนะคะ ตึก ประภาสพิพิธภัณฑ์นะคะ ตอนนี้วันนี้เขาไม่ให้เข้านะ แต่ตอนนั้นเดทมามันเป็น ตอนพิเศษที่เปิดให้เข้าตอนกลางคืนนะคะ แล้วเปิดให้เข้าไปดูได้แล้วเขาเปิดเป็นร้านน้ำชาด้วย นะคะ <laughs> นะคะ ไม่ต้องกลัวนะใครมาไม่ต้องกลัวหิวนะคะด้านหลังเขาจะมีร้านอาหารอยู่นะคะเข้าไปทานได้ นะคะ ถัดมานะคะตรงนี้นะคะก็คือ เก่งจีนนะคะนุกิจราชบริหารนะคะ <laughs> จำตุ๊กตาตรงนี้ได้ไหมเอ่ย นะคะ นะคะอันนี้เป็นเก่งจีนจริง จริงนะคะ เก่งจีนเล็กๆ จิตรกรรมจะเป็นเรื่องห้องศิลป์นะคะ เป็นเรื่องเก่าละนะคะ อันนี้คือน่าจะยังดู ชัดที่สุดนะคะ ใหม่ที่สุด สวยมากค่ะ ตึกเล็กๆแต่แบบซ่อนอะไรไปเยอะแยะมากมาย ค่ะ ไปถัดออกมาอีกจะเป็น พระที่นั่งอิสเรศราชานุสรณ์นะคะ ตรงนี้ มีทั้งชั้นบนแล้วก็ชั้นล่าง นะคะ ตึกนะคะแล้วก็ที่ทุกคนจะมาแล้วก็จะตื่นเต้นกันมากเวลาเข้ามาที่ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาตินะคะก็คือโรงราชรถนะคะ ซึ่งมันเป็นราชรถนะคะจริงๆของจริงนะคะแล้วก็ ใช้ในเวลางานออกพระเมรุนะคะไปดูกัน คือทั้งหมดของพิพิธภัณฑสถานแห่งชาตินะคะขออภัยวันนี้ไม่ได้เข้าไปในวังหน้านะคะ ก็ความจริงอยากจะเข้าไปแต่แบบ เห็น <laughs> ไม่ได้พูดไม่ได้เข้าไปพระที่นั่งพุทธไธสวรรย์ความจริงเข้าได้นะคะเขาเปิดให้เข้าอยู่นะคะถึงแม้จะมีการ บูรณะอยู่ก็จริงนะคะแต่ ยังไงดีล่ะมันแบบมันซ่อมอยู่อะกลัว <laughs> นะคะ ก็เลยวันนี้เลยไม่เข้าดีกว่า นะคะ เดี๋ยวก็คงได้มาอีกนะคะ แน่นอนเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวถ้ามีนิทรรศการอะไรเดี๋ยวก็คงมาอีกคราวหลังจะพาเพื่อนมาด้วย นะคะ เอาละวันนี้ดิฉัน bye bye ท้องฟ้า bye bye สายลมก่อนละค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน EP หน้านะคะ ขออภัยนะคะที่ถ่ายวิดีโออะไรไม่ได้ถ่ายมาเป็นแต่รูปถ่ายให้ดูนะคะ อยากดูมาดูเองนะ นะคะ 30 บาทเองนะคะพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครนะคะค่าเข้าแค่30 บาทนะเธอ มาดูเถอะ นะ นะคะอ่ะแล้วก็ พิพิธภัณฑ์นะคะ เปิดแค่ ปิดวันจันทร์กับอังคารนะคะเพราะงั้นเปิดทุกวันนะ ค่ะ ไปแล้วค่ะ วันนี้บ๊ายบายนะคะ ไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ บาย